เพื่อนๆครับ เพื่อนช่างวิทย์เลิงนกทาทุกคนครับ ช่างวิทย์เลิงนกทาซ่อมนี่ครับ แนวต้มน้ำพี่น้องเอ้ยแนวต้มน้ำ เก้าตา เต้า กา <laughs> กาต้มน้ำไฟฟ้า นี่เลย HANABISHI นี่แหละ โอ้ HANABISHI แท้หรือปลอมอีกแล้วนี่เนาะ เบอร์5อยู่แล้วพี่น้อง เบอร์5เห็นไหมครับ ค่าไฟ177บาทต่อปีเลยเนี่ย177บาทต่อปีนี่เสียบทั้งวันหรือเปล่า ทั้งวันไป คือเครื่องนี้ใช้งานไม่ได้นะครับ เดี๋ยวนี้มันไม่ร้อนต้มน้ำไม่ได้แล้วนะครับ ทีนี้เราก็มาดูกับมิเตอร์ของเรานี่แหละ ตั้งมิเตอร์ที่คูณ10มิเตอร์แบบเข็มนี่มันยังมองดูง่ายถ้าเป็นแบบตัวเลขมันต้องคำนวณเลขอีก ทีนี้ก็มิเตอร์มาวัดดูปลั๊กไฟเขานะครับนะ ดูนะเพื่อนนะดูนะนี่นะ นี่ ไม่เห็นมีความต้านทานเลย เปิดแล้วไม่เห็นมีความต้านทานเลย ไม่เห็นมีความต้านทานเลย ทีนี้มันก็มีปัญหาตรงนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันมีปัญหา ที่ตัวเครื่องด้วยเดี๋ยวเรามาลองดูกันเดี๋ยวนี้ไฟไม่เข้านะ ก็เปิดอย่างนี้นะ เปิดแล้วปุ๊บเราวัดเลยโอ้ยแม่งไม่ก็ได้พี่น้อง นี่นะ โอ้ยเปิดเพียงมือบัมไป อันนี้มันอะไรวะเนี่ย อะไรวะเนี่ย เห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมเห็นไหม มีค่าความต้านทานนะนี่เห็นไหม เห็นไหมเพื่อน มันมีค่าความต้านทาน นั่นก็แสดงว่ามีโอกาสที่สายมันจะขาดอยู่ตรงนี้ เห็นไหมเห็นไหมเรามาดูเขาใช้ตรงนี้ไงเพื่อนเพื่อนดูนะ เห็นไหมครับขั้วเขาตรงนี้นะครับ เห็นไหมกับตรงนี้นะครับ มันจะมาสัมผัสกับจุดนี้นะครับ เพื่อน จุดนี้นะครับ จุดนี้นะครับ จุดกลางนี่ไม่ใช่นะมันจะสัมผัสกับจุดนี้กับนี่นะครับ เห็นไหม นี่ไง ที่ผมวัดดูความต้านทาน นี่ครับ เอา โอ้ย โอ้ นั่นอ่ะ เห็นไหมเห็นไหมเพื่อนเห็นไหม พูดช้าๆหน่อยสมองจะได้คำนวณด้วยเผื่อบางคนตามไม่ทัน นะครับมันก็เลยเห็นมาเห็นมาอยู่เนี่ย ทีนี้มาดูสายปลั๊กนี่เนาะนี่เข้ามาอย่างนี้นะ อย่างนี้นะจะมาโผล่ตรงนี้นะครับ ตรงข้างในเขาเนี่ยนะครับ ตามไม่ทันนะเผื่อใครกำลังซ่อมอยู่ เพราะว่าบางคนตามไม่ทันก็เนื่องจากว่ามันไม่ใช่อาชีพที่ทำมาเพิ่งมาเจอคลิปแรกก็ทำไม่ได้อ้าว ว่าดู ไม่เห็นมี เส้นนี้บ้างไม่เห็นมีเลยเห็นไหมสายมันขาดใช่ไหมอ้าวถ้าขาดมันจะไม่ขาดสองเส้นไปพร้อมกันมันต้องเหลืออีกเส้นหนึ่งหรอปะ ใช่ไหม เห็นไหมเพื่อนนี่นะ เนี่ยเห็นแล้วเนี่ยหนึ่งเส้นอันนี้นี่ปึ๊บมานี่ เห็นไหมไม่มีความต้านทาน ทีนี้ สายหลุดไหม เนี่ยสายหลุดหรือเปล่านะครับ ลองหมุนน็อตออกมาดูนะแม่งก็ได้ หมุนน็อตออกมาดูนะครับ3ตัว บางทีตามไม่ทันบางที เพื่อนบ่นหลายคนแล้วเฮ้ยพูดรีบไปไหนวะวิทย์อะไรเงี้ยนะ ผมบอกไม่ได้รีบไปไหนหรอกครับผมเร่งงานนะ การอัดคลิปวิดีโอเป็นการอัดตอนทำงานบางทีมันเร่งงานอยู่ รีบพูด ดูครับแต่เดี๋ยวนี้มันค่ำแล้วไปไถนารถอีแต๊กมาปวดคิงเบิร์ดพี่น้อง โอ้สุดยอดมากมันเป็นอะไรที่สุดยอดมากเห็นไหม นี่ไง โอ้ย แสดงว่ามันหลุดนะดิ โอ้มันหลุดง่ายด้วย น่ะเห็นไหมครับ พอดึงสายแล้วสายมันก็หลุดเนี่ยโอ้หลุดง่ายเลยนะครับนะดูนะ นี่นะเพื่อนนะ หลุดง่ายเลย น่ะโอ้นะครับเพราะว่าไอ้ ตัวนี้มันเสียบแล้วมันไม่ล็อกอะไรอย่างเงี้ยนะเพราะฉะนั้นแล้วบัดกรีเลยนะครับเนี่ยบัดกรีเลย เอาสายไฟบัดกรีเลยนะครับ บัดกรีเข้าไปตรงนี้นะ เราอาจจะต้องทำการ บัดกรีจากจุดนี้ครับนะนี่จุดที่เป็นสีขาวๆคนนี้ครับนะ นี่บัดกรีเลย นะครับถ้าน่ะเห็นไหมมันหลุดง่ายบางคนก็ไปบีบเข้าก็ได้นะครับในกรณีที่เราไม่มีหัวแรงนะครับในกรณีไม่มีหัวแรงก็สามารถที่จะบีบเข้าได้แต่ถ้าเกิดว่าถ้ามีหัวแรงแล้วเนี่ย การบัดกรีเป็นอะไรที่ สุดยอดมากครับเพื่อนเป็นงั้นนะ ก็บัดกรีนะครับ ก็คือ ดู เวลาบัดกรีนี่ก็ใส่ฟักด้วยแบบนี้นะครับ เหลืองเนี่ย นี่เนาะจะบัดกรีตรงจุดนี้นะครับเพื่อน จุดนี้นะ ก็เพื่อความติดแน่น ถ้าเราบีบเข้ามันก็ดีแหละแต่ว่าถ้าเกิดว่าบัดกรีมันจะดียิ่งกว่า อย่างนี้นะ เห็นไหมครับ นี่แน่นมากเลยนะครับบัดกรีละ เจ๋งสุดๆทีนี้เวลาบัดกรีเนี่ย บางครั้งบางทีอย่าเพิ่งไปขยับมันแรงเพราะว่าน็อตที่หมุนเนี่ยนี่ มันจะมีความร้อนแล้วมันก็จะ ขยับขึ้นมา ก็จะทำให้หลุดได้ง่าย เพราะฉะนั้นแล้วก็ปล่อยให้เขาเย็นตัวลงแล้วค่อยขยับดู เนี่ยเป็นผลดีมากนะครับ นี่เห็นไหมตัวนี้ก็เหมือนกันนะบัดกรีเหมือนกันเลย ตัวนี้มันไม่หลุดก็ต้องบัดกรีด้วยเพราะว่าเราได้บัดกรีแล้วเนี่ยเราก็อยากจะให้มัน แน่นเต็มที่นะเพื่อนๆนี่นะ นี่ผมทำให้เพื่อนดูก็บางครั้งบางทีมันก็เล็กน้อยแหละ แต่บางครั้งบางทีมันก็อาจจะต้องบางทีก็ เอาไปต่อยอดอะไรพวกนี้ ไปต่อยอดว่า ที่เสียบแบบนี้ถ้าเราบัดกรีมันแน่นนะอะไรอย่างเงี้ยนะ น่าเจ๋วมากนะครับเยี่ยมมาก ตะกั่วก็ไหลลงไปก็ ติดแน่นแล้วนะครับ แล้วทีนี้ก็ประกอบเข้านะเพื่อนประกอบเข้าไปนะครับมันออกมายังไงมันหลุดออกมายังไงเราก็ประกอบเข้าไปอะไรเงี้ยนะ นี่ก็ไม่รู้ว่ามันหลุดยังไงวะเฮ้ย เว้ยอะไรไหมงงแล้วฮะงงแล้วงงแล้ว นะครับนะ แล้วก็หมุนน็อตเข้าไปแล้วก็ลองวัดอีกทีหนึ่งนะครับ นี่นะ หมุนน็อตเข้ามันจะมีล็อกมีอะไรเรียบร้อยนะครับ เอามาดูหน่อย มาอย่างทีนี้ มาแล้ว มาแล้ว ทีนี้ก็น่าจะ เอาตัวนี้มาวางลง นะครับ แล้วก็ลองวัดดู มาแล้วเห็นไหมนี่ไง เห็นไหม นะครับ เสียบปลั๊กไฟนะครับ หลอดโหลดติดเลย นี่นะ ใช้ได้แหละครับ โอ้สุดยอดมากทีนี้ก็ลอง เอาน้ำต้มดูนะครับ ไม่ใส่เยอะ เดี๋ยวมันจะใช้เวลาต้มนาน พอต้มนานแล้วมันก็จะเปลืองไฟ เสียบปลั๊กนะครับ เสียบตรงเลย เนี่ยไฟติดแล้วนะครับ แล้วทีนี้ก็อาจจะต้องวัดดูว่าไฟรั่วไหมอะไรนะครับ โดยการตั้งมิเตอร์ที่250โวลต์แบบนี้ เราจิ้มเข้าไปแถวๆนี้แล้วก็เอาเท้าเหยียบพื้น ก็ไม่มีไฟรั่วนะ นิดเดียวไม่เป็นไรโอ้ทำไมมันร้อนเร็วขนาดนี้วะ โอ้พอแล้วร้อนเร็วมาก ร้อนเร็วจริงๆโอ้ พอแล้วนะครับไม่รอให้ตัดหรอก โอเค ใช้งานได้นะครับในส่วนนี้ ก็มีเรื่องทา เราเพื่อนฟังนะครับว่าเครื่องนี้เสียหายแบบนี้นะครับ ของเพื่อนก็อาจจะเป็นเหมือนกันหรือเพื่อนอาจจะหนักกว่านี้ก็แล้วแต่ ตามสถานการณ์นะครับช่างวิทย์ทาก็ซ่อมเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แล้วก็พบกันในคลิปต่อไป คลิปนี้คงต้องลาจากไปนะครับสวัสดีครับ